สวัสดีครับก็วันนี้ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนาสองห้าหกสี่นะครับ ก็วันนี้ นะครับเริ่มส่ง ทายาทสิงโตจูเนียร์ชุดแรกนะครับ ชุดแรกนะครับ ก็มีมารับเองด้วยนะครับมีมารับเองประมาณสองเจ้านะครับวันนี้ ก็เริ่มจัดส่งให้นะครับ อืม นะครับผมของแท้แน่นอนนะครับเดี๋ยวรอรับโทรศัพท์ได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นเจ้าสิงโตจูเนียร์นะครับ เรามาดูตัวเป็นๆกันนะครับสิงโตจูเนียร์นะครับ นี่ครับทายาทก็ เริ่มส่งถึงท่านที่จองแล้วนะครับเดี๋ยวรอติดตามผลงานการจ่ายลูกสิงโตจูเนียร์นะครับชั่วโมงนี้สิงโตจูเนียร์มาแรงมาก นะครับคือทั้งแม่ฝากผสมนะครับวันนี้ นำมาอีก นำแม่มาฝากผสมอีกสองแม่นะครับ คือเจ้าเดียวนี่สามแม่เลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ แต่แม่ฝากผสมสิงโตจูเนียร์เลยนะครับ อืม นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูไวๆเลยนะจะได้ไม่ต้องนะครับ แต่แม่ฝากผสมนะครับ อืมนะครับ อันนี้สิบห้าใบนะครับต้องรอฟักนะครับดูนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับ อืม โอเคครับผม